สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกก็ให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้นก็ให้ไปตรงคำว่า playlist นะครับ ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ ตั้งแต่เรื่องสูบมือ แปด มิลนะครับ แปรงเบอร์สอง อ่าวาล์วเยอรมันนะครับ การ test ลูกนะครับ ลูก slug ลูกหัวโดมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับ เป็นตัวสุดท้าย อี พี ที่แล้วผมได้สอนเกี่ยวกับการดูนะครับว่าเกลียว เอ็ม สิบ กับ เอ็ม แปด นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ ท่านต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ ไม่งั้น อี พี นี้ท่านจะไม่เข้าใจนะครับ ส่วน อี พี นี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงประเภทของเกลียวนะครับ เกจของเรานี่มันมีทั้งหมดอยู่ อ่าสามเกลียวนะครับ ให้ดูนะครับ นี่คือนะครับ ทั้งสามแบบนะครับ บางท่านก็อาจจะคิดว่ามันมีแค่ เอ็ม สิบ กับ เอ็ม แปด นะครับ ตัวแรกนะครับ เอ็ม สิบ นะครับ คือตัวนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับผม เอ็ม สิบ นะครับ เอ็ม สิบ กับ เอ็ม แปด มันต่างกันยังไง อี พี ที่แล้วผมสอนไปแล้วนะครับ เอ็ม สิบ ก็คือ สิบ มิล เอ็ม แปด ก็คือ แปด มิลนะครับ เอ็ม สิบ ใช้กับตัววาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วแบบนี้นะครับ ที่ใช้ต่อเล็กนะครับ ใช้ เอ็ม สิบ นะครับ เอ็ม แปด ใช้กับพวกเล็กปรับนอกนะครับ ใครที่ใช้เล็กปรับนอกส่วนมากเขาก็จะใช้ เอ็ม แปด กันนะครับ มีขนาด แปด มิลลิเมตรนะครับ ส่วนเกลียว หนึ่งทับแปด เอ็น พี ที มันคือเกลียวอะไร นี่นะครับ มันก็คือเกลียวที่ใช้กับเล็กปรับในนะครับ บางท่านคิดว่าตัวนี้คือเกลียว เอ็ม สิบ นะครับ ไม่ใช่นะครับ มันคือเกลียว หนึ่งทับแปด เอ็น พี ที นะครับ คือตัวนี้นะครับ อ่า ปกติ อี พี นี้ผมก็จะสอนในเรื่องของเรื่องเกเรื่องเล็กนะครับ แต่ยังไงก็สอนคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ M เอ็ม แปด นะครับ เราน่าจะตัดออกไปเลยนะครับ เราจะมาพูดถึง เอ็ม สิบ กับเกลียว หนึ่งทับแปด เอ็น พี ที นะครับ มันเป็นยังไง บางท่านนะครับ คิดว่าสอนตัวนี้เหมือนกัน ถ้าไปซื้อ เอ็ม สิบ มา เอามาใส่เล็ก สมมติว่าท่านใช้งานเล็กไปนะครับ แล้วมันเสีย เกียรติมันเกียรติมันเสียนะครับ ท่านก็ไปซื้อ เอ็ม สิบ มา มาหมุนใส่นะครับ โดยที่ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่เกลียว เอ็ม สิบ นะครับ ท่านหมุนเข้าไปนะครับ มันก็ได้แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ เข้าไม่สุดนะครับ อันดับแรกเลย ผมจะมาบอกว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ เอ็ม สิบ กับเกลียว หนึ่งทับแปด นะครับ เอ็ม สิบ นะครับผมจะวาดให้ดูนะครับลักษณะของเกลียวนะครับ จำเอาไว้นะครับ ตัวนี้ใช้ เอ็ม สิบ เกจของเล็กใช้ หนึ่งทับแปด เอ็น พี ที นะครับ อ่า เอ็ม สิบ นะครับ ตรงนี้นะครับตรงตรงเกลียวของมัน จะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเป็น แบบนี้นะครับ ตัดตรงนะครับ แล้วก็เกลียวนะครับ เกลียว อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้แล้วกัน มันจะตัดตรงเก้าสิบองศานะครับ นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับฝั่งนี้แล้วกัน แบบนี้โอเคนะครับ นี่คือ เอ็ม สิบ นะครับ ทีนี้ หนึ่งทับแปด เอ็น พี ที นะครับ ขนาดของเกลียวนะครับห่างกันแค่ไม่กี่มิลนะครับห่างกันแค่ ศูนย์จุดนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ อ่า เก้าจุดเก้า นะครับน่าจะประมาณ เก้าจุดเก้า มิลนะครับส่วนตัวนี้ตรงปลายของมันประมาณ อ่า เก้าจุดห้า นะครับตรงโคน เก้าจุดเก้า นะครับ เกลียว หนึ่งทับแปด เอ็น พี ที นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเอียงนะครับ มันจะเอียงมาอย่างนี้ ตัดตรงเหมือนกันแล้วก็เอียงมาอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกลียวเหมือนกันนะครับเกลียวอ่านี่เกลียวอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นหัวเกตนะครับ เห็นไหมครับมันต่างกันยังไง นะครับดูนะครับ เจ้าตัว เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ มันตัดตรงใช่ไหมครับ หนึ่งทับแปด มันจะตรงนี้มันจะเล็กนะครับตรงหัวมันจะเล็ก ตรงโคนมันจะใหญ่ นี่ครับนี่คือข้อแตกต่างกันนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูครับ มันใช่อย่างที่ผมพูดหรือเปล่า อันนี้ เอ็ม สิบ นะครับมาดูนะครับผมจะประกบให้ดูนะครับ ท่านถ้าท่านมีนะครับให้ท่านเอา วาล์วกับ เหล็กของท่านถอดออกมานะครับมาเทียบนะครับ ท่านจะมองเห็นนะครับ นี่นะครับ ปัญหานะครับเพราะว่าผมทำคลิปคนเดียว อ่า โอเคนะครับมาต่อกันนะครับ เกลียว เอ็ม สิบ นะครับ กับเกลียว เอ็น พี ที นะครับ ให้ท่านดูนะครับว่ามันเป็นยังไง มันอาจจะไม่โฟกัสนะครับมันทำคลิปยากหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สังเกตฝั่งขวามือนะครับเป็นเกลียว เอ็น พี ที นะครับ ตรงหัวมันจะเล็กเห็นไหมครับและมันก็จะค่อย โตขึ้นไปเรื่อยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายคือเกลียว เอ็ม สิบ นะครับ หัวกับท้ายของเกลียวจะเท่ากันนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วมันใช้งานต่างกันยังไงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านเอาเกลียว เอ็ม สิบ นะครับท่านอย่าลืมนะครับว่า ด้านในนะครับ ของเกลียว มันก็จะเล็กนะครับด้านในเล็ก ด้านนอก นะครับด้านบนนี่ครับมันจะ ใหญ่นะครับ ด้านในนะครับ เล็ก ด้านบนใหญ่ เหมือนกันกับเกลียวตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับ ด้านใน ใหญ่ ด้าน อ่าด้านนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็ใหญ่เหมือนกันนะครับถ้าเราเอาเกลียวสองอันนี้ ใส่ เกลียวตัวนี้มันใหญ่ใช่ไหมครับหัวใหญ่ อ่าแล้วก็ ตรง อ่าตรงนี้ตรงด้านล่างนี่ใหญ่เหมือนกันเอามาใส่ ตรงนี้ อะไรจะเกิดขึ้นครับ อ่าหัวใหญ่นะครับ ถ้าเราหัวใหญ่นะครับ ด้านในของเจ้าตัว เล็ก นะครับมันเล็กนะครับนี่ครับมันเล็กแล้วก็ใหญ่นะครับเราเอา เอ็ม สิบ ไปใส่ มันจะชนนะครับมันจะหมุนได้นิดเดียวนะครับได้แค่นี้นะครับติดแล้วนะครับ บางท่านก็เฮ้ยเราซื้อเกรด เอ็ม สิบ มาใช้ประแจนะครับ ขังเข้าไปครับ ถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่มันทำให้เกลียวเสียนะครับ เกลียวเสียเลยนะครับเพราะว่าเกลียวมันต่างกัน นี่ครับแต่ถ้าเป็นของมันเองเลยนะครับมันจะ หมุนแน่นๆนะครับ นะครับนี่ครับ หมุนสุดเลยนะครับชิดเลย แล้วถ้าเราเอาเจ้าตัวนี้นะครับหนึ่งทับแปดนี่ไปใส่ เอ็ม สิบ เป็นยังไงนะครับ เกลียวนะครับ หนึ่งทับแปด ตอนแรกมันเล็กนะครับ จะเราหมุนเข้าไปใส่กับตัว เอ็ม สิบ นะครับ ติดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ต้องต้องใช้แรงในการหมุนนะครับบางท่านไม่รู้นะครับ ใช้ อ่าประแจนะครับหมุนเข้าไปทำให้เกลียวเสียนะครับ แต่ถ้าเราใช้ของมันเลยนะครับมันก็จะเข้าได้แน่นนะครับสุด อุ้ย นะครับ นะครับหมุนเข้าไปครับเห็นไหมครับ เข้าสุดนะครับส่วนตัวนี้เข้าได้นิดเดียวนะครับ นี่นะครับผมก็เลยอยากจะบอกว่า เราต้องใส่เกลียวให้ถูกต้องนะครับ สรุปนะครับ วาล์วพวกนี้ ใช้เกลียว เอ็ม สิบ นะครับเวลาท่านไปซื้อมาท่านจะต้องเอาเกลียว เอ็ม สิบ เท่านั้นนะครับ นะครับ ส่วนเล็กแบบในนะครับท่านจะต้องเอาเกลียว หนึ่งทับแปด เอ็น พี ที นะครับ เท่านั้นนะครับ ท่านอย่าเอาเกลียว เอ็ม สิบ มาใส่ตัวนี้ท่านอย่าเอา หนึ่งทับแปด ไปใส่ตัววาล์วตัวนี้นะครับไม่งั้นเกลียวมันจะเสียนะครับ อย่าลืมว่าแรงดันลมที่เราใช้คือ สามพัน พี เอส ไอ นะครับ เราใช้เกลียวไม่ถูกมันอาจจะ อ่าเกลียวเกลียวของเราเนี่ยมันอาจจะ รับแรงดันไม่ได้นะครับมันก็ระเบิดออกมานะครับ เคยมีนะครับบางท่านจะปล่อยลมโดยการขันเกต หมุนออกมาระเบิดออกมาเลยนะครับ เพราะว่าท่านใช้เกลียวไม่ถูกนะครับมันเลยทำให้มันระเบิด นะครับโอเคนะครับ อี พี นี้ก็มี มีอุปสรรคเยอะมากนะครับในการทำคลิป ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ